โอเคแล้วก็มาต่อกันกับ อี พี ที่ห้ากันเลยนะครับผม วันนี้
Hey,
ก็อยู่กับผมช่องอยากเล่น
got a smoke?
I do.
เกม กับเกม Resident Evil
The kind you like. Now where's the amber?
Fortunately, it's not on me at the moment.
วันนี้เราจะได้สู้กับผู้นำหมู่บ้าน
And you really shouldn't be telling me what a good job I did.
หรือเปล่า ตอนนี้ลู อิสก็
Busted my ass and managed to hide it right before I got caught.
ได้เจอ กับเอดา
Which
ดูเหมือนว่า เขาจะพยายามปีน
is why I'm still alive.
ขึ้นไป เอดา
The deal was,
เอดาบอก กูไม่ช่วย
we get you out of here when you deliver the amber. No amber, no protection, Luis.
ไม่มีอัมพันธ์ ไม่มีการช่วยเหลือ
Such a stickler for details, huh, Ada? Okay, then.
ถ้างั้น
I'll go get it now, how about that?
โอเค กูดึงขึ้นก็ได้
And I do have something else I need to get, too.
โอเค มาเข้าเนื้อเรื่องของลีออนกันต่อ
This is Roost. I've got some bad news, Condor One.
ดูเหมือน ว่าฮันนิ แกนจะโทรมานะครับ
With the weather like this, the chopper can't make its approach.
สภาพ อากาศไม่ค่อยดีเฮลิคอปเตอร์
Can you stand by until it clears?
ไม่สามารถลงจอดได้
Negative. Too dangerous.
มัน อันตรายเกินไป
We're gonna get out of here and find someplace safe.
I'm sorry. I wish I could do more to help.
ลีออน บอกจะไปหาที่ปลอดภัย
Don't worry about it.
ไม่ เป็นไร
We'll swim home if we have to. Condor one, out. Let's go.
โอเค ไปกัน
What's... What's...
ขออนุญาตจัดของแป๊บนึง โอเค คราฟกระสุนก่อน
Gonna happen to me?
เผื่อได้ใช้
Lay down. Let's just focus on getting out of here.
โอเค let's go let's go
Yeah. Right.
ทางข้างหน้าจะมีอะไรหรือเปล่า ตามมาอัญชลี โอเค ไปกันต่อเลย ดูเหมือนว่าตอนนี้พายุกำลังจะเข้า เก็บของก่อน โอเค หลังจากที่เราไปซื้อของมา เราก็จะไปลุยกันต่อเลย ขอคาบของแป๊บนึง โอเค สวย ใส่กระสุนเตรียม ลูกซอง โอเค ไปกันเลย
We've got company.
เหมือนจะมีพวกมันอยู่ข้างหน้า
Keep moving.
เสียบคอ โอเค สวย จะได้ตัวไหม อุ๊ย ไม่โดน ถอยเร็ว ถอยเร็ว ถอยเร็ว
Guess we're doing this.
สไนสอย สอย ลูกซองยัด ไม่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  ข้างหลัง ถอยก่อน
Duck!
ถอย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  ลูกซองยัด ลูกซองยัดไป
Get down!
ไม่ตาย ไรเดอร์คิกหนึ่งที ถอยก่อน โอ้ย ซัดรัวๆซัดรัวๆกระสุนหมด <laughs> ไอ้เหี้ยกระสุนหมด เอาหัวแตกอีก เหลือจะเชื่อ ยิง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  โอเค เหลืออีกตัว ถอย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  สองตัว ไรเดอร์คิกหนึ่งที ยิงหัวไป อุ้ยจะกลายร่าง
You hurt?
I'm good, thanks.
คุณโอเคไหม แอสลี่บอกว่าสบายดี ข้างบน ไม่โดนหรอกนะ ขอสอยจากตรงนี้เลยละกัน อยากเคลี้ยงลงมา เอาไปไหนละ สอยไปหนึ่งนัด สอยไปสองนัด ยิงติดคือ เอาสไนสอยแม่ม
Okay, it's all right.
Okay.
หัว หัวเน้นๆ ขอขึ้นไปเก็บของข้างบนก่อน โอเค ตรงนี้มีของไหม โอเค ไม่มี ไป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  เก็บของตรงนี้ อุ้ย ระวังกับดัก อัญชลีระวังกับดัก โอเค ตรงนี้มีของ ฝั่งซ้าย โอเค หลุดพ้นจากตรงนี้แล้วไป ดูเหมือนตรงนี้จะไม่มีละ เอา โอ้ย ดาบ เสียบคอแม่ง โชคดีหัวไม่แตก ในกล่องมีอะไร มีถ้วยอันนี้ ใส่ได้ไหม โอเค แต่อันสีเขียวนี่น่าจะใส่ได้ โอเค สวย ไว้ไปขายให้พ่อค้า ไปตรงนี้ มีของให้เก็บไหม ไม่มีของตรงนี้
Sure is quiet.
เงียบมากเลยแฮะ ทางนี้ไปได้ไหม มันต้องไปหาชิ้นส่วนอะไรมาใส่ สักอย่างหนึ่ง
It looks like I need something.
ชิ้นส่วนอยู่ในหมู่บ้านนี้หรือเปล่า เก็บกระสุนมา ข้างหน้าหนึ่งตัว สวย เสียบคอ กระซวก กระซวก ไม่ใช่กระซัว โอเค มาดิ มา วิจะกลายร่าง ข้างหลัง กูไม่ทันละ มาดิ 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 ก็ไม่เท่าไหร่นะ ข้างล่างเหมือนจะมีของใช่ไหม เห็นแวบๆ โอเค ตรงนี้ ไม่มี ไม่มี ตาฝาด ลีออนเป็นคนตาฝาดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเค เก็บของก่อน แอชลีย์มาอยู่ในตู้ก่อน
Hide.
What? Uh, okay.
เข้าไป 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 โดด เราจะใช้การถีบประตูแทน เพื่อประหยัดกระสุน โอเคเก็บของ ปั๊บปั๊บปั๊บชวบมาแล้วจ้า พี่มาแล้วจ้า เปิดไม่ได้ มาโท
No good.
มาโทมาถังกะละมังซักผ้า มีของไหม ต้องเช็คทุกมุม อุ้ย อะไร lightsaber กระโดดลงสวยๆเยี่ยมเลย
Great.
เลื่อยกูโอเค
Sorry, didn't realize it was yours.
โทษทีไม่อยากรู้ว่าเป็นของพวกเธอ
I am flattered. But I'm a one-lady type of guy.
ลูกซองยัด แม่ง ระวังระวังระวังเดี๋ยวหัวขาด ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ลูกซองยัดไปหนึ่งที มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ พี่ขอตั้งหลักก่อนน้อง ขอตั้งหลักก่อนน้อง ขอร้องอย่าลุม ยิงไปหนึ่งที
Give me a break already.
โอ้ย ข้างหลัง กินยาละครับ กินยาละครับ โอเค ลบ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 ยิงไปหนึ่งที ไรเดอร์ขี้ไป ขบวน โอเค เผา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 หมู โอ้ย ตัวนี้มาไงเนี่ย เลื่อยข้างเลื่อยข้าง ยิงไปหนึ่งที ยิงไปสองที ไรเดอร์ขี้หัวขาด กายล่างอีโทเอ้ย ของก่อน ถอยถอยถอยเราเน้นจู เราเน้นจู เราไม่เน้นบู ลูกซองยัดไปหนึ่งที โอเค ตายไหมตาย อุ้ย ข้างหลังเกือบโดน เหยียบคอก่อน ลูกซองยัด ลูกซองยัด ลูกซองยัดไป ติดไปหนึ่ง โอเค เหลือหนึ่ง ลูกซองยัด โอเค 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 ไรเดอร์คิกไป ก้านคอ โอเค ตายหมดละ โอ้ย ทำไมมันยิงไม่โดนวะ เมื่อกี้เข้าไปที่คอแล้วนะ โอ้ยหัวแตก
You're serious?
หมัดพิฆาต มหาปลัย จับทุ่ม จับทุ่มนะครับ ผมไม่ใช่ลูกตุ้ม โอเค กูเป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยห่าวะ โอเค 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 สวย อย่ามากายร่างแถวนี้น้อง หมดยัง
Come on.
โอเค น่าจะหมดแล้ว แอชลีย์ออกมา เราต้องไปกันแล้ว ตรงนี้เก็บของหมดแล้วใช่ไหม โอเค ไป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  ออกจากที่นี่กัน ไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว
Are you hurt?
คุณบาดเจ็บไหม
No, I'm I'm okay.
ไม่ฉันไม่เป็นไร
I guess.
คิดว่านะ
You did well back there. Seems this isn't your first time running from creeps.
คุณผ่านมาได้ขนาดนี้ คุณทำได้ดีมาก
I can't tell if that's meant to be a compliment.
Stick close.
Okay.
Give me some space.
เอ้ามันเอาแอชลีย์เปิดประตูไม่ได้เหรอวะ
Okay.
ให้ตายสิ โอเค ประตูเปิดแล้ว ไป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  let's go ข้างหลังมีของไหม น้องอัญชลีมาเร็ว ทำไมเล่นเกมนี้รู้สึกเป็นห่วงแอชลีย์มากเลย แต่ก่อนเล่นภาค original ไม่ไม่รู้สึกห่วงขนาดนี้ สงสัยเป็นเพราะความน่ารักของน้องแน่ๆจุกรู เอาวะ โอเค ข้างล่างมีของ กระสุนลูกซอง ดูเหมือนว่าเราจะ
All right, come on.
Okay.
ใกล้หนีรอดแล้ว ใช่หรือเปล่า เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้าน เสียบแขนไปหนึ่งที ไม่ระคายเคืองผิวหนังเลย
Soul
เรื่องของเจ้าต้องได้รับการชำระ
cleansing.
มึงชำระคนเดียวเถอะไอ้โง่
Come, child.
Ashley, run!
วิ่ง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 
Hurry!
ไปแล้ว ลูกซองยัดไป โอ้ย ขวัญสไนเปอร์
Don't worry about them.
วิ่งอย่างเดียวแล้วจ้ะ วิ่งอย่างเดียวแล้วจ้ะ ไม่สนแล้ว ขวานสไนเปอร์ นี่ก็แม่นโอ้โอ้ย จะตั้งหลักหน่อยรู้ ไปไปไป ไปไม่ได้ ทาง ตัน
This way! You okay?
เอา ขามาติดอะไรตอน นี้
We need to go.
ยิงหัวไปหนึ่งที
You gotta be kidding me. Then run!
ไปเร็ว เดี๋ยวได้ตายมึง
Close one.
เกือบไปแล้ว ผู้ใหญ่บ้านมองด้วยสายตาอาฆาตแค้น ดูเหมือนว่าเราจะได้ต่อสู้กับผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอเค ไปกันต่อเลย
Listen, you're the one he wants. If we see him again, you run.
คุณต้องรีบวิ่งหนีถ้าคุณเจอหมอนั่นอีกครั้ง หนึ่ง
I'll do my job.
โอเค ลีออนบอกว่าจะสู้ และจะให้แอชลีย์หนีไป
Take a look.
เซฟไหม ไม่เซฟดีกว่า
Something's bound to catch your eye.
ไว้ สู้กับผู้ใหญ่บ้านเสร็จก่อน
Welcome. Well then, what can I do you for?
โอเค ขอขายของแป๊บนึง
I'll buy almost anything.
โอเค
<laughs> Thank you.
อัปเกรดปืนได้ไหม อันนี้ตันแล้ว
A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend.
อุ้ยอยากหกหมื่นห้าอยากอัพอันนี้จังเลยอะ แต่ตังค์ไม่พอ ทำไงดีวะ
Stocking up while you can. Wise choice.
Molding a weapon to suit your specific needs.
ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ
<laughs> It's a thing of beauty, isn't it?
โอเค
A deal well struck.
อุ้ยยังไม่พออีกอะ
<laughs>
ขาย
You'll get some bang for your buck, I guarantee it.
อัพสไนไหม
A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend.
ไม่อัพดี กว่า ขายอะไรได้บ้างวะเนี่ย ไม่มีอะไรให้ขายเลย
Ruby's all rubbish, it makes no difference. The price, well, that's our choice to make.
จะขายอะไรดีวะ ไม่มีอะไรให้ขาย เลยโธ่โอเค
Thank you.
ขายมีดเลยละกัน
A deal well struck.
ขอไปอัพลูกซองก่อน โอเค หกหมื่นห้าสวย
<laughs> That's about all that come back any time.
คราฟของแป๊บหนึ่ง โอเค เตรียมกระสุนรอเลย
Be careful.
โอ้ย ลีออน มาอยู่ มาสู้กับฉัน หัวหน้า หมู่บ้าน
Cease your pointless struggling.
ในที่สุดเราก็ได้สู้กัน แล้ว
Abandon your body to the will of our God.
You're a shitty missionary. You know that.
Oh, Almighty,
โอ้หยิบหมวกขึ้นมา นึกว่าอันเดอร์เทเกอร์
grant me the strength to crush your enemies.
Son of a bitch.
เวนตะไลเอ้ย
Ashley, run!
เอานี่ไปกิน
Hasta luego.
God,
โอ้ไม่ตายด้วย
I thank you for your gift.
You want to get ugly? Let's get ugly.
โอ้ยเกือบ โดน
I should have known you were one of the bugs.
หลบได้เนาะ เจาะเจาะเจาะเสียบลูกตา
That had to have done something.
เจาะเจาะเจาะโอ้ย อย่าพึ่งได้ใจ หลบได้ไหมโอ้ย จับทัน ชิบหายละ มีดหมด ขึ้นไปก่อน เจาะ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 
You move quick, you're such a big bastard.
ลงไป เอากระสุนหมด สองยัดเลย โอเค โอ้ยครึ่งตัวมึงยังจะสู้อยู่เนาะ
Guess your tap dancing days are over.
เอ้า ของอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้ว ขึ้นไปก่อน โอ้ย หลบไม่ทันชิบหายละ ไม่กินหรอก เอา หลบไม้ก่อน โอเค โดนไฟเผาอีก ไม่เป็นไร เรามียาเยอะ หลบก่อน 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 อะไร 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 หลบ หลบไปอีกสอง โอเค โอ้ตายเถอะ ลูกซองยัดเลย ยัด ยัดไปอีกสอง สามที สี่ที โอเค ลูกซองเราแรง ซาเลอร์ช่วยกูด้วย ไม่มีใครช่วยมึงได้แล้ว น้องใจสู้มาก เอาเก้าอี้ทุบกระจกเพื่อช่วยพี่ลีออน ไม่เป็นไรน้อง เดี๋ยวพี่ออกไป
Hey, you coming?
ข้างบนมีของไหม โอเค ออกไปกันเลย
Leon, hurry! You're welcome.
Thanks.
This fire's bound to catch their attention.
โอเค ดูเหมือน ตรง นี้
Let's keep moving.
จะ
Uh, Leon?
จบแล้วนะ
I'm not gonna turn into one of them, right?
ตรงนี้ไปไม่ได้
I won't let that happen. I promise.
ขอยิงถังนี่เล่นหน่อย เหมือนว่างอะ โอเค Let's go let's go let's go ดูเหมือนทุกอย่างจะจบแล้วสิ สำหรับหมู่บ้านนี้ ต่อไปก็เข้าปราสาท โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนไว้มาต่อกันใหม่ อี พี หน้า ขอดูฉากนี้ก่อน
What's going on?
โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม
Well, at least we don't have to worry about being followed.
บ๊าย บาย
Come on.
จุกรู จุบมัว จุบมัว